ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม Mango นะ วันนี้ผมจะมาสอนรับสเก็ตบอร์ดนะครับ เป็นสเก็ตบอร์ดเจ้าตัวสเก็ตบอร์ดตัวนี้นะครับ เป็นอีสเตอร์นะ Easter bunny hoverboard นะครับ hoverboard อะไรแหละสเก็ตบอร์ด ผมชอบเรียกสเก็ตบอร์ดนะ hoverboard นะครับจะเป็นอีเวนต์ในตอนนี้เลยนะครับ โอเค นี่ครับ จะเป็นประมาณนี้นะ ก็เป็นน่ารักใช้ได้อยู่นะครับ ดูนะ นี่ สวยงามครับ วันนี้เรามาในธีมลูฟี่นะครับ อันจริงๆมันต้องอยู่ใน game อีก game หนึ่งนะครับ <laughs> มันสลับ game กันนะครับ จริงๆมันต้องไปอยู่ใน game Blox Fruits แต่อันนี้เปลี่ยนบ้างก็ดี อยู่ใน Pet Simulator ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ โอเค อย่างแรกนะครับเงื่อนไขแรกคือเราต้องไปโลก hardcore ให้ได้ก่อนนะครับ โลก hardcore นี่ครับ คือวิธีการไปโลก hardcore ก็คือเราต้องปลดล็อก mastery อย่างน้อย 25% นะครับ 25% นะ โอเคครับ ถึงจะไปโลก hardcore mode ได้นะครับ ก็จะไปโลก hardcore mode กันเลยนะ hoverboard จะรับได้แค่ใน hardcore mode เท่านั้นนะครับ normal mode นี่รับไม่ได้นะ สเก็ตบอร์ดนะครับ มาครับ พอมาถึงตรงนี้แล้ว พอมาใน hardcore mode แล้วใช่ไหมครับ ก็มาที่เจ้าตัวส่วน town ครับ ของ town หรือว่าตรงนี้ครับ town นะ แล้วก็ให้กระโดดขึ้นไปนะครับ เป็น obby นะกระโดดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ผมกระโดดขึ้นไปก็มี teleport นะ teleport ขึ้นมาเลยพอกระโดดขึ้นมาเสร็จนะครับ ก็จะมีทางเป็นเกาะมาอย่างนี้นะแล้วก็มาที่บ้านหลังนี้ครับ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ปลดล็อกเนี่ย จะมีกุญแจล็อกอยู่นะครับ ก็ให้ทุกคนกดไปครับ quest ที่1นะครับ คือเขาจะให้ทำลาย corn นะครับ corn Easter corn นะครับ200นะครับ200กองนะครับ200กองนะครับ ช่วงนี้นะ ไม่รู้ว่าตอนอื่นจะปรับเหลือเท่าไหร่นะครับ แต่ที่ผมได้คือตอนนี้200นะครับ จะเป็นกองเงินอย่างนี้นะ จะเป็นหน่วยเงินของเจ้าตัวอีสเตอร์นะครับ นะ Easter bunny นะครับ นี่ครับ จะเป็นเจ้าตัวนี้นะ200กองนะครับ ก็ทำลายไปเรื่อยๆครับ พอทำลายเสร็จก็กลับขึ้นไปที่เดิมนะครับ กลับขึ้นไปที่เดิม แล้วก็มารับอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้ quest ที่2นะครับ เราจะต้องเขาเรียกว่าอะไรทำลายไข่ เป็นเจ้าตัวไข่ครับ เรียกว่าไข่จะได้หรือเปล่า ไหนขอลองหาหน่อย ประมาณ30นะครับ30นะ30นะครับ ผมเล่นนะ30อยู่ไหนเอ่ย หาก่อน หายากอยู่นะ ที่ Doodle World ผมยังไปไม่ถึงเลย นี่ครับ จะเป็นเจ้าตัวนี้นะ ให้ทำลาย 30 เรียกว่าไข่ <laughs> เออ มันก็เหมือนไข่ที่แตกอะเนาะ30 อันแล้วกันนะ30 อันนะครับ พอทำลายเสร็จเรียบร้อย ต่อไปก็เป็น quest ที่ 3 นะครับ 30 อันทำลายเสร็จแล้วก็มารับ quest ที่ 3 กันต่อนะครับ quest ที่ 3 นี่ก็คือ จะต้องเปิดเป็นอีเวนต์ Easter Hunt เองนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ คือทุก 4 ชั่วโมงนะครับ จะมี Easter Hunt Event นะครับ คือเขาจะให้หา 100 ไข่นะ มันก็ไม่ได้ยากอะไรสักเท่าไหร่นะครับ ย้ำว่าในโหมด hardcore เท่านั้นนะ อย่าไปหาในโหมด normal นะครับ มันไม่นับนะ ผมเคยลองแล้วคือเสียใจมาหลายที่เลยนะครับ ให้หา 100 ไข่นะครับ ที่เป็นอีเวนต์ Easter Hunt นะ จะมาทุก 4 ชั่วโมงนะครับ จะเริ่มต้นที่เที่ยงคืนก็ จะมีเที่ยงคืนตี 4 8 โมง เที่ยง แล้วก็ 4 โมง 2 ทุ่มครับ จะมีประมาณนี้นะ เออ นะครับ ให้เราทำไม่ใช่ทำลายสิ ให้เราเปิดนะครับ หาแล้วก็เปิดก็ไม่ได้ยากอะไรสักเท่าไหร่นะครับ พอเสร็จแล้ว เราก็จะเข้าไปกันเลยนะครับ ที่เกาะนี้ เข้าไปกันเลย นี่ เข้าไปเสร็จ นี่ครับ จะมีสเก็ตบอร์ดอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้เลย อยู่ตรงหน้าผมเลยนะครับ มา นี่พอเราเก็บเสร็จนี่ครับเราก็จะได้เป็นสเก็ตบอร์ด เฮ้ยเดี๋ยวออกที่จะได้เป็นสเก็ตบอร์ดอย่างนี้นะครับ โอเค จะได้เป็นสเก็ตบอร์ดอย่างนี้เลย เท่อย่างนี้เลยนะครับ เท่มากบอกเลยเท่มาก หล่อเฟี้ยว ลูฟี่ <laughs> ลูฟี่ ไม่ใช่สเก็ตบอร์ดอันน่ารักนะครับนั่นแหละ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ กับการ เอาสเก็ตบอร์ดนะครับ ถ้าใครเอาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ อีเวนต์หน้าๆก็ น่าจะมีอยู่นะครับ น่าจะมีอยู่นะ โอเคสำหรับวันนี้ลูฟี่ก็ขอ ลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ มาเจอกัน part หน้านะ อี